ข่าวดีแชร์ได้
ทำโรงทานครั้งใหญ่ดีใจที่ทุกคนมีความสุข ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับการทำโรงทานของผู้ใช้ TikTok ชื่อฟ้าก็อดซิลล่าซึ่งวันนี้ฟ้าและครอบครัวได้มาเปิดโรงทานครั้งใหญ่ที่บ้านคุณย่าแปดริ้วหน้าวัดหลวงพ่อโสธรด้วยการทำขนมจีนแกงเขียวหวานและยังไม่พอยังมีไอติมเจ้าดังอร่อยมาก
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฟ้าเปิดโรงทานแจกข้าวเยอะขนาดนี้นะคะ
วันนี้
สิ่งที่ฟ้าเอามาแจกก็คือขนมจีนแกงเขียวหวานเอามาส่งหม้อใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยเจ้าเพราะคุณย่าฟ้าก็คือกำชับทุกขั้นตอนเลยไก่เนี่ยต้องเป็นส่วนสะโพกเท่านั้นแล้วก็ไม่เอากระดูกย่าบอกจะแจกคนอื่นก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนเรากินเองและยังไม่พอฟ้ามีไอติมมาแจกอีกค่ะทุกคนไอติมเจ้าเด็ดเจ้าดังของแปดริ้วเลยอร่อยมากครอบครัวฟ้าก็เลยมาช่วยกันหมดเพราะว่ามีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากพอใกล้ถึงเวลาแจกเนี่ยทุกคนก็มายืนรอต่อคิวแบบนี้เลยแบบว่าฟ้าอาจจะแจกไม่ได้เยอะมากนะแต่คิดว่าช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนให้อิ่มสักมื้อก็ยังดีตอนทุกคนได้ลองชิมแล้วบอกว่าแกงเขียวหวานอร่อยฟ้าก็ดีใจการแจกที่สนุกและคึกคืนมากจริงๆต้องขอนี่คือบรรยากาศค่ะ
หวาน บอกอร่อย ค่ะ ดู เนี่ย ค่ะ ไอ วันค่ะ แล้ว คือ แต่คะ ค่ะ เป็น เอา
คนมาไม่ขาดสายเลยป้าฟ้าก็กำลังตักไอติมแจกอยู่เด็กๆทุกคนแลดู
ส่วน เด็ก
happy มาก
พอถึงเวลาทุกคนก็จะมารอต่อคิวกันยาวมากถึงจะแจกไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าช่วยพี่ๆน้องๆให้อิ่มสักมื้อก็ยังดีบอกเลยว่าทั้งเหนื่อยและสนุก